ของผมเลยครับ
บ่ แม่ลูก
ควายโบราณ
ควายโบราณเนาะ
ครับ
หายากได้แนวนี้
แมนครับ เขาอุ้มบาทครับ เขามันงาม
นี่พี่น้อง งามได้พี่น้อง แม่ลูกเนาะ ลูกตัวแม่คือตัวผู้ล่ะนี่
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้เนาะ ลูกตัวผู้พี่น้อง นี่
ควายโบราณครับ
โอ้เขาเจ้าตัดออกบ่ฮะ
ตะขางหนึ่งครับบอลแทงค้าง
โอ้มันแทงข้างมันเนาะ
ครับ
เขาเจ้าเลยตัดออกหายากด้วยพี่น้อง หายากได้เขาแนวนี้ งามๆเลยพี่น้องเปิดเท่าใดล่ะนี่
เปิดไว้12,000
เปิดไป12,000
แม่กับลูกนะ
แม่ลูกเด้อพี่น้องแม่ลูกเปิดไป12,000แม่ลูกลูกตัว
ผู้ครับ
ลูกตัวผู้พี่น้อง เปิดไป12,000เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้ปะ
ได้นิดหน่อยครับได้หน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้องของหอยต้นด้วยพี่น้อง นี่ต่อรองได้นิดหน่อย
หอยไผ่เวลาครับ
<laughs> ของหอยไผ่แม่นบ่
ครับ
เอาของหอยไผ่โอ้ยหอยต้นนี่บ่เอาออกซื้อเลยบ่ซื้อนี่
ออกได้อยู่ครับ
เนี่ยพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นโทรมากันโทรมา
โทรมาเบอร์พ่อ
ลงชื่อครับมันจะลงชื่อ
โอ้มันสิลงซื้อเนาะของหอยไผ่เด้อพี่น้องเด้อ เอาเบอร์เดียว มันยังจื้อง่ายพี่น้อง
แมนครับแมน
สูงได้บ่ร้อยสัก
ได้126
สัก6สัก7นี่เนาะความสูงนี่พี่น้อง ซุ่มนั่นเดสันซุ่มแม่สาวเดสัน
มีแม่สาวเปิดก็ได้ครับ
แม่สาวนี่เปิดเท่าไหร่นี่
แม่ละ14,500ครับ
แม่ละ14,500พี่น้องนี่สองตัวพี่น้องอยู่นี่นะตัวละ14,500นี่
ครับ
14,500งามๆเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะเบิ่งเล็บเบิ่งขาเบิ่งแข้งเบิ่ง
นี่ผิวดีครับ
บักขาวสีผิว
ลูก
<laughs> นี่พี่น้องโอ้ยตันๆเลยพี่น้องความสูงได้อยู่ประมาณร้อยเท่าไหร่ฮึ
103 9 27เดือนครับ
เนาะประมาณสัก7สัก8เนาะความสูงเพิ่นนี่พี่น้องงามๆเลยนี่
ได้ครับ
สวยสวยสวยซุ่มนี่เด้บัดนี้
อันนี้เป็นแม่ลูกครับ
อันนี้แม่ลูกพี่น้องแม่ลูกลูกโต
ตัวเมียตัวนี้เอ้ยตัวผู้เหมือนกันครับ
ลูกโตผู้พี่น้องแม่ลูกลูกโตผู้เปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไป18,000ครับ
ฮะ
17,000 18,000 18,000
18,000
ครับ
18,000 บาทพี่น้องแม่ลูกลูกโตผู้พี่น้องบ่
ให้ส่งฟรีครับ
เนี่ยส่งฟรี
ใกล้ๆครับใกล้
ใกล้ๆส่งฟรีว่าสั่นพี่น้องส่งฟรีได้50 โลนะ
ๆครับ
50 โลพี่น้องส่งฟรีได้50 โลเด้อพี่น้อง50 โลกับพุ่นได้ซ้ำนี่ซับไปเมืองสกลพุ่นละ เนี่ยงามๆตัวนั้นเด้บานนี่
ตัวนี้เป็นควายงามไม่รู้ในโลกเลยเนี่ย
ควายงามพี่น้อง ควายงามที่สุดในโลกว่าซั่น
หมื่นกับ 500 เลยครับ
หมื่นกับ 500 พี่น้อง 11,500 นี่พี่น้อง อุ้ย หมื่นกับ 500 ซื่อๆ พี่น้อง บ่มีพันเด้
แม่น
บ่มีพัน โอ้
หมื่นกับ 500
10,500 พี่น้อง
500 ขอค่าน้ำมันนะครับพี่น้อง
500 เนี่ยขอค่าน้ำมัน เปิดไว้ราคา 10,500 เนี่ยพี่น้อง ความสูงเพิ่นก็สิมา 124 25 นี่แหละพี่น้อง 25 26 27 สิอยู่ว่างนี่แหละพี่น้อง
ขอบคุณครับ
จ้า เอาขอเบอร์นะ ขอเบอร์
083 ครับ
083
535 ครับ
535
9892
9892 สนใจโทรหาหอยไผ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ซุ้มใดว่าจะเอาแลกเขาก็แลก
แน่ มีฮอดแลกเขาบาดนี้ พ่อใหญ่พันธุ์ก็ได้
สามตัวหมื่นว่าซั่น
ตัวหมื่นโอ้แลก
สามตัวหมื่น แม่นบ่พ่อ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือบ้านนางัว อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ งัวควายหลายอยู่พี่น้อง หลายหลายคนก็หลาย คึกคักพี่น้อง เนี่ยเวียดนามกับเขาอยู่เด้อพี่น้อง งามๆ เวียดนามกวาดเรียบเลยพี่น้อง ตลาดบ้านนางัว ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
ได้แล้วเรียบร้อย เอามาอีก เอาหัวใหม่ เวลาอีกให้เพิ่นไป
เปิดเท่าไหร่พ่อนี่
ตัวนี้บ่
ค่ะ
30,000
เปิดไว้ 30,000 เนาะ แม่ลูก ลูกตัวผู้เนาะ เปิดไว้ 30,000 พี่น้อง ของหอยไผ่เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย งามๆ เลยพี่น้องนี่ แม่ลูก ลูกเบิ่ม
เบิ่มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้านว่าซั่นพี่น้อง เนี่ย งามๆ แม่เพิ่นสูง 133 เนาะ นี่ แม่สูง 133 ลูกบ่ทันได้ฮอดขวบเนาะ ลูกบ่ทันได้ฮอดขวบเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้ะ
ก็คุยกันได้อยู่ครับ
ราคานี่ต่อรองได้พี่น้อง
คุยกันได้ครับ
งามเลยพี่น้อง สวยๆ เลยนี่ เบิ่งเล็บเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เบิดแล้วแม่นบ่คะนี่ เบิด ไล่เบิดแล้ว <laughs> อ่ะ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
083
083
535
535
9892
9892 สนใจโทรหาหอยไผ่เด้อจ้า นี่ละเจ้าของควายหลายๆ นี่พี่น้อง <laughs> สนใจโทรหาหอยไผ่ได้เลยจ้า เด็กนี่ เด็กๆ นี่ของไผเนาะจ้านี่
ของพ่อยายเตี้ยนี่
ยายเตี้ยเปิดเท่าไหร่คะนี่
มันเปิดไว้ 30,000 สี่ตัวนั่น
สี่ตัวนี่เปิดไว้ 30,000 พี่น้อง
เอาตัวเดียวก็ได้ตัวละหมื่น
คันเอาตัวเดียวตัวละหมื่น
แม่นให้เลือกเอาเลย
คันแยกตัวละหมื่นว่าซั่นพี่น้อง ให้เลือกเอาเลยว่าซั่น เด็กๆ นี่พี่น้อง เลือกก่อนได้ก่อนได้นี่พี่น้อง ตัวละหมื่นนี่
โอ้ยบ่ขาด บ่ขาดจังไหนพอซื้อ 14,000 เนี่ย
บ่ บ่ บ่
แม่คู่เนี่ย
ตัวละหมื่นพี่น้อง ตัวละหมื่น
เดียวพอ
สิบ่ตัวไหนก็ซ่าง 9,500 ขายบ่
เลือกก่อนได้ก่อนพี่น้อง
แต่ว่าขันตัวละหมื่นพอสิเลือกให้
ยกเงินไม่บ่เตี้ยลูกสัวเราให้
เอายายเตี้ย หนูขอเบอร์นะจ้า
087
087
228
228
1037
1037 สนใจโทรหาพ่อเตี้ยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวละหมื่นพี่น้อง เป็นควายหน่อยพี่น้อง ควายหน่อย
เอาหมื่นหนึ่ง
ควายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ตัวผู้พี่น้องนี่ ผู้ตัวนี้ ตัวผู้ ตัวผู้ นั่นกับผู้ นี่ตัวแม่พี่น้อง ตัวนี้ตัวผู้นี่ นี่มีตัวแม่ตัวเดียวนี่พี่น้อง อยู่บ่ โอ้ย นี่ก็ตัวแม่พี่น้อง นี่ก็ตัวแม่นี่ ผู้สองแม่สองพี่น้องนี่ นี่ตัวแม่ยืนนี่ ยืนนี่ นี่ตัวแม่เด้อ สนใจโทรหายายเตี้ยเด้อ สนใจโทรหาพ่อยายเตี้ยได้เลยจ้า
19,000
บรรยากาศต่อรองพี่น้อง
5,000 นี่
บ่ขาย
แม่สอง อัน 9,000 เจียวสองตัว 9,000 สองตัว
บ่เอาสองตัวนี้นะ
สองตัวนี่ 9,000 นี่
บ่ตัวต้นกับตัวนี้
เออ เอา 9,000 นะ
500 ไป
บ่ได้ มา นั่น
ว่าตัวนั้นบ่ได้
บรรยากาศต่อรองพี่น้อง
เอาตัวนี้
ต่อรองราคาควาย
ข้างหยังคันดูข้าง
ตลาดบ้านนางัวพี่น้อง พี่น้องคนนั้น ง่อยแต่ฟังสาบลาบอยู่
โอ้ย กินเหล้าเนาะ อาบน้ำตัว ห้อยโลดอยู่ไสบ่มีเหล้าเป็นไปบ่ได้ครับ
อะไรนะ ง่อยแต่ฟังว่าแม่นนกอันปากห้าง
เลี้ยงอีหลานเลยครับอยู่นี่ เลี้ยงอีหลาน เลี้ยงอีหลาน
เอาผู้น้อยเปิดเท่าใดละห้อยโลดนี่
เปิดไว้ 9,500 ครับ
เปิดไว้
9,500 เด้อ
ฮะ
19,500
19,500 คันบ่ว่า 10 วังหัน คันบ่มี 10 เนี่ยข่อยว่า
โอ้ ผู้ตายทำผิดซื้อเอาได้นี่เนาะ
9,000 เนาะ
ครับ
19,000 พี่น้อง
19,000 นี่ซื้อก็ได้ดอก
19,000
ต่อกันรถให้อีกเด้อนี่เด้อ
ราคานี่ต่อรองได้อีกแม่นบ่
เกือบ 150 ครับ
โอ้ ความสูงงาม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 เป็น สูงเท่าใดละห้อยโลด
โอ้ย ก็สิบอกประมาณ 120 103 นี่ล่ะเดี๋ยวนี้
เนาะ
ประมาณนี้แหละ
อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณ 127 130
ครับ
130 ได้อยู่พี่น้อง นี่ความสูงเพิ่น
ประมาณ 130 พี่น้อง
เป็นควายผู้น้อยเด้อพี่น้อง งามๆ เลย ลูกโลดพี่น้อง ลูกโลด
ลูกโลด
งามงาม ราคานี่ต่อรองได้อีกบ่จ้า
ได้ครับ ได้
ราคานี่ต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกโลดมันบ่ทันได้เห็น
<laughs> ลูกโลดบ่แม่นลูกหลงว่าซั่น ได้มาจากตัวตลอด
ฮะ
ได้มาจาก
นั่นน่ะโคมหนึ่งเปิดไป23นั่น
นี่โคมนี่เปิดไว้23พี่น้อง เปิดไว้23,000
บอกผมราคานี่พวกนี้แล้วกัน
ตัวแม่ก็ตัวผู้เลยนี่
ตัวผู้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้แม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อนี่23,000ว่าติ
ครับ
23,000ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ได้เล็กน้อย
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้อง 23,000นี่บ่ได้มาสามตัวนี่บ่
ได้มาสามตัว
ได้มาสามตัวนี่พี่น้อง ต่อรองได้ว่าสั่นหอยโลดว่า
ลองได้
ผู้ใดสนใจก็โทรหาหอยโลดเด้อพี่น้องเด้อ นี่งัวควายผู้น้อยนี่งามพี่น้องนี่ งามงาม อ่ะ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
098
098
440
440
0821
0821 สนใจโทรหาหอยโลดดงเย็นเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นะครับ ลูกโลดดงเย็น
ลูกโลด ทางนี้ยายหลงแต่บ่มีลูกพี่น้อง
นี่จะเรา โอ้ มันแพง
โอ้ ตัวอยู่หั่นบ่
โอ้ย บ่ว่าแต่แพงแล้ว
ตัวอยู่หั่นบ่นี่
แต่ของเขาขายหมู่บ้านนี่อยู่
แกตัวอย่างหล่นแตกตายหมดขายเด้อ
ตัวผู้พี่น้อง
30,000 กว่า
เปิดเท่าใดก็ยายเบิ่มนี่ เปิดเท่าใด
เปิดได้เนี่ยไม่ได้ซื้อเขา
บ่ทันเปิดผมซื้อ ผมให้เขา 4,000 เขาบ่ขายให้นี่
โอ้
ผมมันบ่ได้ถือเนี่ยผม
เพิ่นจูงมาพี่น้อง จูงมา มาต่อราคา แต่ว่าก็บ่ทันได้ได้พี่น้อง
ตัวเดียว กูก็ซื้อเป็นนี่แหละ กูมันกูซื้อ อันนี้ก็เฮ็ดไปมันบ่ลง 10,000 กูกั้นใจซื้อดิ
เว้ย แดดออกทุกคนนึงว่าห่วย
พุ่นรถกูพุ่น เห็นบ่พุ่น
แดดออกทุกคน
ซื้อแต่กันว่าหมู่พวกเขาบ่กล้าขายให้เลย
เฮ้ย คันแดดออกทุกคนนึงว่า
บ่ว่าเขาว่าเฮาเนาะ เฮ็ดจังได๋ซื้อของ
แม่น แม่นความเดียว
ยายเบิ่มต่อราคางัวพี่น้อง
แม่นอีหลีอยู่ไป
แม่น
อสนี่มันกินเข้มกว่าตำรวจ
6,000
ได้ ซื้อตัวละ 40,000 50,000 ก็ได้กำไร 500 คือเก่า
เจ้าของควายพี่น้อง พ่อใหญ่เตี้ย
4-5,000 ผมก็ได้
กำไร แม่น แม่นความเจ้า บ่เถียง
บ่แม่นจังได๋ คนมันหลายก็อยากซื้อหน่อย จะเชื่อผมบ่
เออ
เป็นเงินหลายไปได้ก็สั่ง
บ่เถียงดอกอันนี้นั่น
เรื่องเงินหลายสู่ลูกพี่ผมได้ แต่ว่าผม
บรรยากาศต่อรองพี่น้อง
ว่าสกัดนี่รถ เอา โว้
บ่ขาย
เอามา 500 เชียว
บ่ แล้วให้ 40 500 ตั้งแต่บ่ทันแก่
เอา ก็ 500 ตัวที่ให้อยู่นี่ 40 5 ตัวนี่
บ่ขายเว้ย
ยายเตี้ยบ่ขายพี่น้อง
5,000 ก็บ่ขาย เอาบ่ เดี๋ยวเขาไปเรื่อย
ขายเลยเด้อค่ะเด้อ ขายเลยเด้อนี่
จ้า จ้า จ้า
ขายแล้ว
ของยายพวนนี่ปิดการขายแล้วเนาะจ้าเนาะนี่ นี่ของยายพวนปิดการขายเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไปแล้วพี่น้อง งามงามแหม
อันนี้ถือ
เปิดไว้ ขาย 38
หมื่นบ่ 38,000 โคมนี่ นั่นพี่น้อง ขาย 38,000 เพิ่นขายในตลาดพี่น้อง ขายในตลาดเรียบร้อยทั้งสองโคมแม่นบ่แม่ ขายแล้วทั้งสองโคมเด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อใหญ่พวนปิดการขายพี่น้อง ในมื้อนี้ปิดการขายเรียบร้อย ปิดการขายในตลาดเนาะ
ปิด ปิด ปิด
แต่ว่าก็ยังสิมีผู้โทรมาได้ เพราะว่าสิลงคลิปต่อกัน <laughs> คันแม่นเขาสิโทรเด้อ
29 ขายแล้ว
เนี่ยก็ขายพี่น้อง ของพ่อใหญ่พวนคือกัน
29 ขาย
29 ขายไปแล้วพี่น้อง ปิดการขายเรียบร้อยค่ะ ค่ะ นี่เสี่ยโจ้ เสี่ยโจ้ก็สิเอาบ่
30,000 เอานั่น
มันก็บ่ลุก
มันเมื่อยอยู่
ตีตัวเดียวลุกสองคน ไอ้โชคดีนั่น ตัวเดียว ตัวเดียวนี่สิเอาเงิน
เพิ่นก็ได้ซื้อ 4,000 กว่า คือหมื่น
ตัวนี้อยากขาย คือมันวนบ่เนี่ย น้องชายข่อยน่ะ
มันหู
เนี่ยมันบ่เสียค่าตัว โอ้ ตัวนี้เอา 5,000
เอาเรามาจัดเรา
เอา ไอ้ซื้อแล้วซื้ออีกก็ได้
เอาซื้อ
ไปเอาเรามา ได้ไปเอาเรามา
บ่ได้ซื้อแล้วหมื่น
บ่ซื้อกะซ่าง กะซ่าง ตัวนี้ขายได้อยู่แล้ว 10,000
เออ
เออ เอาน้องคือได้เบียร์หลายแท้
ซื้อให้เพิ่น ฮะ
เบียร์นั่น คนต่ำๆ นั่น นี่ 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 นี่
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันกินมัน
อ้าว คือสิกินผู้เดียวเนาะ